คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนกค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้อยเอ็ดค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่เดินทางมาอ่ะเข้าเรื่องอ่ะก่อนทำหน้าตัวเองเป็นยังไง
อืม กังวลเรื่องขมับค่ะ
ครับ ขมับเนาะ
แล้วก็หน้าผาก
หน้าผากเนาะเสริมโหงวเฮ้งไปด้วยเนาะนะครับ
ค่ะ
ถุงใต้ตามีอยู่แล้วนะใช่ไหม
ค่ะ
โอเคทีนี้กังวลตรงไหนอีกมีฟิลเลอร์ปากด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อยากได้ประมาณไหน
เอา อ่า
มีรูปให้หมอดูไหมเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกันเนาะทำด้วยนะมองกล้องนะครับหลับตานะครับลืมตานะครับทำไมถึงอยากทำหน้าที่แจวอนคลินิกครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ค่ะ รู้สึกมั่นใจค่ะแล้วก็ดูรีวิวเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับจ้ะ
ค่ะ
ครับคุณผู้หญิงดูกระจกก่อนนะครับอ่ะคุณผู้หญิงดูกระจกก่อนเป็นยังไงบ้าง หลังจากดูทรง3รอบแล้ว
สวยค่ะ
โดยรวมชอบไหม
ชอบค่ะ
คุณผู้หญิงอายุเท่าไหร่แล้ว
33ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรครับ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่เดินทางมา
รู้สึกมั่นใจค่ะ
ครับ
แล้วก็หมอใจดี
ครับ
เป็นกันเอง
อ๋อครับขอบพระคุณมากนะครับขอให้สวยรวยปังนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับอ่ะพี่เดี๋ยวรบกวนขอดูกระจกนิดนึงอยากได้ตรงไหนเพิ่มอีกไหม
ค่ะ นะคะ
พอแล้วเนาะ
ค่ะสวยแล้วแน่นแล้ว
แน่นใช่ไหม แน่นจะไม่รู้จะแน่นยังไงเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอหมอตรวจนิดนึงเดี๋ยวหมอขอเพิ่มหน้าแก้ม3 cc ได้ไหมหน้าผากเพิ่มอีก3 cc ได้ไหมอนุญาตไหม
เออ
หรือพอก่อน พอแล้วนะโอเคครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโดยรวมชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะ
โอเคครับอ่ะหลับตานะครับลืมตานะครับโอเคครับ ครับหน้าดูสว่างขึ้นไหมครับ
ค่ะสว่างค่ะ
หน้า